立ちつてとるてきたなにぬののにしおはいふへほとばいとみんなでぬくぬくショートケーキふわり。
ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ช่อง Kloy Der Channel ซะอีกแล้วนะคะทำเสียงตัวไหลอีกแล้วอ่ะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาสอนวิธีการใส่ขอบตัวละครแบบในนะคะ ก็เห็นคนคอมเมนต์ให้สอนกันมานานแล้วแต่ว่าเราก็ยังไม่ได้สอนให้สักทีเลยนะคะ อันนี้เป็นแบบความรู้ใหม่ที่ทุกคนจะได้จากช่องนี้เลยนะคะตบมือค่ะ ไม่พูดช้าไม่ไม่พูดไม่พูดช้าไม่พูดเยอะนะคะเราไปดูกันเลยดีกว่านะคะ อย่างแรกเราก็ต้องมีรูปที่เสร็จแบบเรียบร้อยสวยๆงามๆมาหนึ่งรูปค่ะ จากนั้นเราก็กดไปที่แผ่น layer หลายแผ่นนะจ๊ะ ตรงนี้ทางขวาล่าง กดเพิ่ม layer ขึ้นมาหนึ่ง layer ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็กดเข้าไปใน layer ล่างที่เราเพิ่มมาด้วยนะคะ จากนั้นไปที่รูปปากกาตัวนี้เป็นที่ว่าเอาเขียนนั่นแหละค่ะทุกคน มันจะมีแถบเครื่องมือเด้งขึ้นมาใช่ไหม แล้วจากนั้นก็ไปที่คำว่าฟิลเตอร์นะคะ ที่มันเป็นรูป เอฟ เอ็กซ์ รูปอย่างเงี้ย บอกให้พูดคำว่าตัวอักษรไง นั่นแหละค่ะ กดเข้าไปแล้วก็จะเจอแบบว่าฟิลเตอร์เยอะมากเลย ก็ให้เลือกคำว่ารูปแบบนะคะ เสียงเลื่อนไปให้สุดเลยนะคะ เลื่อนจากซ้ายไปขวาเนี่ยนะคะ จนไปถึงคำว่าเส้นขอบด้านนอกนะคะ กดเข้าไปเลยนะคะ ก็จะมีให้ปรับสีความหนาแล้วก็รอยยงรอยหยักด้วยนะคะ นั่นแหละค่ะ แค่นี้จริงๆ ก็เสร็จแล้วค่ะ กดติ๊กถูกค่ะ เสร็จแล้วเผื่อทุกคนงงนะคะว่า เอาถ้าหนูแบบวาดหลาย layer ล่ะคะ หนูจะทำยังไง อยู่ดีก็แบบพี่เปิดมาพี่ก็แบบมีรูปที่เสร็จหนึ่ง layer เลย พี่ไม่สอนอะไรหน่อยหรอ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็มีวิธีนะคะ อย่างแรก ไปที่ layer บนสุดค่ะ layer บนสุดของงานเลยนะ จากนั้นก็กดไปที่เอ่อรูปบวกที่มีพื้นหลังสีขาวนะคะ กดเข้าไปจะเจอคำว่าเพิ่ม layer จากผ้าใบค่ะ พอกดปุ๊บมันก็จะรวม layer ทั้งหมดเลยนะคะ ที่แบบว่าเราวาดไว้เรียบร้อยแล้ว แต่ว่า layer ที่แบบเรารวมมาก็จะไม่หายไปนะ layer ที่เราวาดไว้ลงสีไว้ก็จะยังอยู่เหมือนเดิมค่ะ แต่มันจะเพิ่ม layer ที่เราวาดเสร็จแล้วเว้ยมา layer ใหม่ งงปะคือเหมือนมันเอาทุกอย่างมารวมกัน แต่ว่าอยู่ใน layer layer ใหม่อะทุกคน มันจะไม่ได้ทำให้แบบ layer เก่าหายไปอะแกเข้าใจใช่ไหมเออ แกต้องเข้าใจเว้ย นั่นแหละค่ะทุกคน ก็มีแค่นี้แหละ ก็หลังจากที่สอนเสร็จแล้วนะคะ เรามาพูดถึงรูปภาพรูปนี้กันดีกว่านะคะ รูปภาพรูปนี้ก็คือรูปของคุณพีนั่นเอง เย้ คุณพีคือใครคะ คุณพีก็คือคนนี้ คุณพีก็คือคนที่อยู่ใน Seven King ของเรานะคะเผื่อใครอยากได้ช่องนะคะ อันนี้ก็ช่องของนางนะคะ แล้วก็เฟซของนางนะคะ เผื่อใครอยากไปตามงานนะคะ งานน่ารักมากบอกเลย อันนี้เป็นรูปภาพ Happy Birthday นะคะ ซึ่งผ่านมานานแล้ว แต่ว่าเราเพิ่งมาลง จริงๆ รูปนี้ก็วาดทันวันเกิดนะคะ แบบว่าเฉียดฉิวมากค่ะ ก็ไม่เฉียดฉิวขนาดนั้นแหละ <laughs> นั่นแหละค่ะ เสร็จแล้วก็ออกมาประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ทั้งช่องเราแล้วก็ช่องของคุณพีนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเฟซเขาด้วยนะคะเผื่อ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย